ฮัลโหล กลับมาพบกับมีดิกเช่นเคยนะคะ และ หลังจากที่ แหย่ขาเข้าไปในด้อมของพี่ซีกับน้องนูนิวนะคะ ก็มีหลายคนแนะนำว่าอย่าลืมไปดู vlog ที่พี่ซีกับน้องนูนิวไปถ่ายด้วยกันมานะคะอ่ะมาเราก็แบบเขาแนะนำแล้วเนอะเราจะพลาดได้ยังไงกับ รักเอยเตยหอมใดๆยังไงหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะกับ vlog ZeeNuNew EP 1ครั้งแรกของซีนุนิวถามไปถ่ายไปอ่ะไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงไปเลยค่ะ แค่ ฉันไม่ยินดีให้กับรักที่สดใสอ่ะ อ๋อเคยไปแถวไอ้เจริญกรุงนี่
สวัสดีครับผม
ครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่กับZeeNuNew Vlog EP 1นะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับเราสองคน
หนูนิว
คนหล่อแล้วก็คนน่ารักไม่จริงนะครับผม
อ๋อไม่จริง
เอาสรุปว่าน่ารักจริงเหรอ
แล้วเฮียก็หล่อจริงเหรอ
จริงไหมถ้าน่ารักจริงเฮียก็หล่อจริง
แล้วผมน่ารักจริงไหม
น่ารักจริงครับผมแปลว่าเฮียก็หล่อจริง
เฮียก็หล่อจริง
<laughs> อยู่ในรายการZeeNuNew อวยกันนะครับ <laughs> เรามาเปิด vlog ในรถเป็น vlog แรกของเราเลย
แปลว่าต้องมี vlog ต่อไปนี่
เฮ้ยเสียงใคร
เฮ้ยรู้เลยนะ
รู้เลยนะฮะเรามาสองคนไม่ได้เพราะเราต้องมีแบบตากล้องแบบว่าถ่ายให้เราด้วยแต่ตอนนี้เราพก
ใช่
GoPro เหมือนตัวนะถ่ายกันเองเหมือน vlog เซลฟี่
แล้วก็ถือกันเองเซลฟี่
อ่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
อ่ะแปลว่ารอบหน้าจะถ่ายกันเองเหรอ
รอบหน้าจะถ่ายกันเองอยากมี vlog เป็นของตัวเองแบบเอา GoPro แล้วถ่ายชิวๆภาพอาจจะไม่สวยมากหรือว่าอาจจะแบบว่าสั่นสะเทือนเพราะว่าตื่นเต้นนะครับ
แต่อยากไปกันสองคนว่างั้น
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเหมือนกัน
ใช่ครับผมก็ไม่เคย
ของตัวซีพฤกษ์เองแล้วก็หนูนิวเอง
นุนิวก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ
ใช่วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ไปถ่ายรูป กันตามที่คอนเซปต์ที่เฮียคิดขึ้นมา
ใช่
ก็คือ
ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ที่เฮียคิดขึ้นมา
ใช่
พี่ซีน่าชอบถ่ายรูปเพราะมีหลายคนบอกว่า
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วอยากให้นิวถ่ายรูปเก่งขึ้นด้วยเวลาเราไปไหนเฮียก็จะถ่ายรูปให้เฮีย
พี่ซีชอบถ่ายรูปแล้วก็มี IG ที่ไว้ถ่ายรูปด้วย ที่ไว้ลงรูปที่เขาถ่าย
ก็จะมีรูปสวยๆลง IG Twitter
วันนี้ก็จะเป็นการฝึกถ่ายรูปของนุนิวด้วย
ครับผมตอนแรกก็จะขับรถไปกันสองคนแล้วก็ตั้ง GoPro ไว้ชิวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแบบชิวๆผิดแผนนิดหน่อยก็มารถบริษัทเลยละกันอยากขับรถพาในที่ที่เราอยากพาน้องไปถ่ายรูปจุดนั้นแล้วก็ให้หนูนิวเลือกเหมือนกันให้เฮียไปจุดนั้นอยากถ่ายรูปเฮียตรงไหน
ใช่ นั่นนะครับแล้วก็เป็นการฝึกถ่ายรูปของผมด้วยวันนี้
ใช่เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไงเราก็จะไปแถวแถบ
เจริญกรุง
ไม่
อ้าว
ยุโรป เราจะไปแถวเจริญกรุงเพราะว่ารู้สึกว่าสถานที่เจริญกรุงมันมีสถานที่แบบเยอะมากๆแล้วเราก็คิดมาแล้วว่าเราจะพาน้องไปถ่ายตรงไหน
สวยๆเยอะด้วย ใช่ผมก็คิดมาแล้วผมจะพาเฮียไปไหนเนาะ
ใช่ แล้วมีร้านอาหารหนึ่งด้วยเป็นบรรยากาศดีด้วยอยากให้ลองชิมแบบ
ร้านลับของเฮียเหรอ
เนื้อสัตว์แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อยู่เหมือนกัน
อืม
ซึ่ง เราจะไม่ถ่ายรูปอย่างเดียวสมมติเราถ่ายรูปไปแล้วเราจะมีคำถามที่เรายังไม่เคยถามกันทำความรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆถึงเราจะรู้ชอบอะไรบ้างกินอะไรบ้างหรือว่าเรื่อง basic แต่วันนี้เราจะตั้งคำถามกันสดๆแบบ real ๆซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถามว่าอะไรแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาสักหนึ่งคำถามก่อนที่จะถึงสถานที่
เดี๋ยวผมคิดออกอีกแล้วผมเอาก่อนก็ได้
อ่ะ
เป็นคำถามที่ผมก็เพิ่งคิดเมื่อกี้เหมือนกันอยากรู้
ความอิงแอบ
ว่าเฮียชอบให้ผมแต่งตัวแบบไหนแบบว่าเท่ๆหรือว่าน่ารัก
คำถามคือ
จริงๆอะแอบคิดมาแล้วเหมือนกันว่าอยากทำ vlog หนึ่งแบบว่าแต่งตัวให้นิวถ้าตอนนี้อยากให้แต่งแนวไหนเอาแบบสไตล์นิวแล้วกันเรามองสไตล์นิวพวก oversize เสื้อ oversize
เออชอบแบบ
กางเกง oversize สีสัน
ชอบแนวน่ารักอ่ะ
น่ารัก
วันนี้ก็มีสีสัน
ใช่วันนี้เราเสื้อคู่เราเสื้อคู่
สีสี สี ใช่
อุ้ยครับผมเจอระนาบ ถ้าระนาบก็จะเตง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 
ระนาดไหม
เต็งใจอ่อน
ขัดหน่อย เจเจอาหมวยอายีนะฮะทุกคนนะฮะสามารถแต่งตัวให้น้องได้เดี๋ยวเฮียก็แต่งให้เหมือนกัน นี่คิดคำถามออกแล้วอยากรู้ว่าเตียงที่นอนอยู่ที่บ้านมีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมดกี่ตัว
ให้ถ่ายให้เฮียถ่ายดีกว่า
โอ้ยใครเป็นทายถูกอ่ะ4
อุ๊ยใกล้เคียงอีกนิดนึง
แปลว่า
ไม่
5ก็เยอะนะ 3 คิดว่าเยอะกว่านั้นไง
ห่างแล้วสามถูก อ๋อไม่ที่ผมวางน้อยเพราะเตียงผมเล็ก <laughs> วางเยอะแล้วเดี๋ยวฝุ่นเกาะด้วย
อ๋อโทรหาพ่อบ้านไหมพ่อบ้านมาทำความสะอาดเฮียเพิ่งซื้อเครื่องดูดฝุ่นมา
แต่ว่ามี วันนี้เลย
วันนี้เลยเหรอโอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนะครับไปบ้านหนูนิวไป
วันนี้ ไปทำความสะอาดไปดูดฝุ่น
ดูดฝุ่นครับ ไม่ใช่ไม่เราต้องไปถ่ายรูปด้วยกันก่อนเราต้องไปถ่ายรูปด้วยกันก่อน
น่ารักอ่ะ
อ้าวแต่ซีก็เคยไปบ้านน้องแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป แต่ผมยังไม่เคยเข้าห้องนอน
มาทำไมอ่ะ
ผมยังไม่เคยขึ้นชั้น
ยังไม่ถึงเวลาเหรอ
ยังไม่
2 ใช่ไป
หรืออะไร
ยังไม่ถึงเวลา
เข้าบ้านน้องคือไปเล่นกับจุฬาปวดฉี่
แล้วจะถึงเวลาตอนไหน
ไปขอเข้าห้องน้ำ
เราไม่อยากไปทัวร์ห้องนอนน้องเหรอ
อะไรนะ ต้องถามเจ้าของบ้านอ่ะเนี่ยต้องสังคายนาบ้านเลยป่ะถ้าเวลาไปทัวร์บ้านอะไรเงี้ย
ตื้อ
จริงต้องแบบดูดฝุ่นเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย
ไม่กล้าเหรอไม่กล้าเข้าไปเหรอหรืออะไร
อะไรนะ
ยังไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่กล้าเข้าไปแต่เกรงใจที่บ้านมากกว่าเขาจะให้ไปไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ให้ไปเปิดบ้านของแต่ละคนมันเป็นแบบที่ private zone มาก
พื้นที่ส่วนตัวนี่
ๆเปลี่ยนครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดาเปลี่ยนเดินทางไป
อ้าวแต่ว่านิวเคยไปห้องเฮียนี่
เคยไปแล้วเคยไปแล้ว
เคยไป ครั้งสองครั้งเอง
ใช่ใช่เคยไปแล้วเคยไปอาบน้ำ
ครั้งหนึ่ง
พี่ไปครั้งเดียวเอง
ด้วย อันนี้คือน้อยใจหรือว่า
บ้าไม่ใช่
เป็นไรครับพี่ออฟคือถ้าไม่มีบ้านพี่ออฟแถวทองหล่อก็คือก็ไม่ได้แบบพวกมานอนห้องเฮียเพราะว่าบ้านน้องเวลาทำงานอยู่ไกล
อ่ะ ก็คนด่ากูแล้วนะคนด่ากูแล้ว ว่าไม่ต้อง ย้ายบ้านเดี๋ยวนี้อย่างนี้
ย้าย ไม่พี่ออมย้ายมา
แต่บ้านนี้ระหว่างนี้เราก็คุยกันเพลินๆรอถึงสถานที่นะครับผม
ใช่
ถึงแล้ว ยังไม่ถึงเลย
มาแล้วเย้
เย
เวเฮา
ตอน้นี้เราถึง location แรกที่เฮียพามาแล้วแต่ตอนนี้เกิด
ใช่
ก็คือเวเฮา
อุปสรรคตรงที่ทีมกล้องของเราหลงทาง
อ๋อ ยังมาไม่ถึงครับ
ใช่หลงทางเราก็เลยหยิบ GoPro เข้ามาถ่ายก่อนแล้วมีกล้วยทอดแนะนำ
อุ๊ยอยากกินร้านที่เฮียพูดถึงบนรถเมื่อกี้
ซึ่งแบบ เป็นใช่เป็นกล้วยทอดที่อร่อยที่สุดในโลกเพราะเนี่ยเป็นคนชอบกิน
เป็น
ตรงไปรษณีย์
กล้วยทอด
จะอร่อยขนาดไหน
ใช่เราก็ฆ่าเวลาไปก่อนแล้วเราไปหากล้วยทอดกิน
ไป อยากกิน
นะใช่มาข้างไปรษณีย์กลางจริงด้วย
อันนี้คือการถือกล้อง GoPro ครั้งแรกของผมเลย
ซึ่งเชื่อว่าสถานที่ตรงนี้ทุกคนเคยมากันแหละมันเป็นสถานที่ฮิตอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้นี่
จะบอกว่า
ยังอยู่ร้านนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมพูดกับน้องว่าเป็นร้านกล้วยทอดที่อร่อยที่สุดในโลก ใช่เพราะผมเป็นคนเชียงรายแล้วผมกินมาหลายที่มากผมชอบร้านนี้มากผสม
อืม
30 2ถุงครับ
ครับผม
อันนี้คือทั้งหมดแล้วหมดเลยใช่ไหมครับป้าตอนแรกคิดในใจว่าเคยมาหลัง4
ใช่ค่ะ
โมงครับป้าแต่แบบว่ามันหมดแต่ตอนนี้ยังอยู่
หน้าร้านคือเราก็เคยอยู่เวิร์กเนี้ย
อร่อยมากร้าน อันนี้ป้าคิดสูตรเองเลยนะเวลาแป้งหรือว่าเราต้องใส่แป้งประมาณไหนกรอบความเค็มความอะไรอย่างเงี้ย
แถวแถวเนี้ยแบบ ร้านหน้าร้านกล้วยทอดก็คือเป็นร้านอาหารอินเดียซึ่งก็ กินได้อร่อยทุกอร่อยอยู่ทุกคน
ขอบคุณครับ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 เราไปหาที่ชิมเลยเราต้องไปหาที่ชิมเลย ทุกคนขอ react ว่าครั้งแรกที่กินไปอาจถึงมันอาจจะไม่ร้อนเอ้ยเดี๋ยวเฮียขอชิมก่อนแล้วกัน
มันไม่ร้อนนะ
มันไม่ร้อนอ่ะ
ถ้าร้อนมันจะอร่อย
แต่นิวต้องจินตนาการนะว่า มันร้อน
จินตนาการว่ามันร้อนแต่มันไม่ร้อน
มันเย็นแล้วอ่ะแต่ตอนร้อนอร่อยมากแต่นี้แบบว่า
คือยังไง
แต่ถึงมันเย็นมันก็อร่อยอยู่ดีอ่ะ
แปลว่าอร่อยทุกอย่าง
ตามใจเฮียเหอะ
ระหว่างเรารอกินกล้องหลงทางนะครับผมส่วนเฮียหลง
ของเธอ
ตัวเองครับว่าเฮียหลง
<laughs> นึกว่าจะมาเล่นมุกหลงเธอ
แอบกระซิบ มีแฟนคลับคนหนึ่งทวิตเตอร์ประมาณแบบว่า 5-6 บรรทัดหนูนิวน่ารักมากเลยน่ารักแบบธรรมชาติไม่ว่ากริยาท่าทางหรือภาษาที่หนูใช้น่ารักมากๆมีแฟนคลับชมเห็นไหมนึกขึ้นได้ก็เลยพูดให้ฟัง
อวยอีกแล้วว่า
ครับ
แต่จริงๆก็มีหลายคนแหละก็ฝากน้องด้วยถึงเฮียจะไม่น่ารักแต่เฮียก็รักน้องนะครับก็เดี๋ยวทีมก้อยไม่มาเดี๋ยวผมพาไปสถานที่แรกเลยกัน
แค่อยากอวยงี้เหรอ
จะเป็นที่ไหนเนาะ
ซึ่ง แฮมเบอร์เกอร์อร่อยมากเดี๋ยวเนี่ยเราสั่งให้พี่ออฟทีมงาน
แฮมเบอร์เกอร์
ได้ชิมด้วยให้อันดับหนึ่งของแฮมเบอร์เกอร์ที่กินมาในปริมณฑลและประเทศ
ตรงร้านตรงนั้นได้เลยร้านมุมตรงแวร์เฮาส์หรือเปล่า
ก็คือวันนี้เฮียไม่ได้พาผมมาถ่ายรูปนะครับแต่เขาพากินแทน
ใช่ ชื่อมันปีร้านมีขายพาสต้าด้วยแน่ๆชื่อร้านอะไรร้าน
ตอนนี้งงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะครับผม
ไม่ใช่ร้านไหนนี่
ครับผมมาถึงแล้วนะครับผมที่แรกมีอาหารที่อร่อยที่อยากแนะนำก็เลยสั่งเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์วอฟเฟิล
อันนี้ใช่ไหมคือแฮมเบอร์เกอร์โอ้ยไม่อันนี้กล้วยทอด
ใช่ อันนี้กล้วยทอดอันนี้คุณรู้ไหมฮะอันนี้คุณผมรอทีมงานกล้องเนี่ยผมเลยต้องไปซื้อกล้วยทอดเดินถ่าย vlog ไปซื้อกล้วยทอดเพื่อรอคุณนะครับคุณหลงทางส่วนผมหลงตัวเอง เอาไปถ่ายรูปดีกว่าระหว่างรออาหารนะครับผมเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลงในโซเชียลคนดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมด้วยกล้องตัวนี้นะครับผมกล้องหลักแสนมือหลักสิบไปครับ
<laughs> พี่ซี น้องน่ารักอ่ะอยากไปถ่ายรูปน้องอ่ะ
ไม่ได้หรอ
บอกเลยรูปต้องสวยมากแน่ๆ
โอ้โห โอ้โห
คอนเซ็ปต์ว่าสบายสบายชิลๆไม่ต้องคิดอะไรในหัวมาก
ตากล้องมีบีบว่ะ
เล็กๆทำตัวสบายสบายท่าสบายสบาย
อ๋อ แอบเกรงเหรอหนูแอบเกรง
ขอเอามุมนี้เลย
ก็
ล้วงกระเป๋าสบายๆเลยมูธรรมชาติไม่ต้องแบบว่าสบายๆยิ้มบ้างการถ่ายให้ธรรมชาติมันเป็นการถ่ายที่ยากที่สุดแต่ลองปรับดู
อืม
เฮียไม่ยอมให้ดูรูปอ่ะ
มันแอบอึดอัดเหมือนกันนะถ้าแบบเราอยากดูรูปแล้วเขาไม่ให้ดูอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าที่แบบมุมไหนวะเราจะมุมโอเคหรือยังอะไรเงี้ยเราแบบก็เลยต้องแบบ
ดีนะยิ้มหน่อยมีความสุข
เราแบบเช็ครูปบ่อยมาก
เมอ
โอ้ยดีรูปสวยว่ะ
ยิ้ม happy มองบนฟ้าเฮ้ยดีดีดีอันนี้ดี
โอ้ นายแบบดีว่างั้น
โอเค
โอ้
ได้แล้วครับผมน่าจะอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูรูปว่าสถานที่แรก location แรกเป็นยังไง
อยากดู
เดี๋ยวค่อยดู
นิดเดียวก็ได้ อุ้ย อืมอันนี้
ใช่อันนี้ก็จะเป็น feel อย่างที่บอกโพสธรรมชาติมันยากอยู่
อันนี้ก็ชอบนะ อยู่เลยที่นี่ได้อะไร
อยู่เลย นี่สร้างโลกชอบการสร้างโลก
มันจะลงนะฮะแกล้งตัวเอง
เดี๋ยวนี้ก็น่ารักดีนะ มาแล้ว
อันนี้ทำเป็นขนมปังดำนะคะเป็นทรัฟเฟิล dark ค่ะ
บอกเลยอร่อยมากเราจะรีบกินครับเพื่อไปสถานที่ต่อไป ตอนนี้เราจะทำเวลานะครับ
มา แล้วมันเยอะมากข้างล่างอ่ะ
ขอหั่นครึ่งไปเลยกันนะจะได้แบบง่ายๆ
อืม
คือตัวของแบบว่าเบอร์เกอร์อร่อยมาก
หั่นไปเลย
<laughs> แล้วน้องอะชอบกินมากอะ
ความสวยงามนั้น ตอนแรกกับตอนนี้
อร่อยก็พอ
อยากให้ชิมแอกแรก
อ๋อ
อันกินเลยนะกินเลย อร่อยอ่ะ
อืม
ลองชิมไหมพี่อ๊อฟโคตรอร่อย
อร่อย นี่เคยเห็นในการ์ตูนไหมที่แบบว่าดึงดาบออกมาจาก
ดูไม่ออก
ที่มันปักอยู่ปุ๊บ
ไหนหนึ่งสองไม่ออกเอาไม่ออกอ่ะ พอ
ฮ่า ก็เล่นกับเด็กเขาหน่อยน้องเพิ่ง 3 ขวบ
หั่นดีกว่า หั่นดีกว่า สงสัยจะดูการ์ตูนเยอะไปแหละผมอ่ะ
น่ารักว่ะ
นี่ไงบอกไปปกติดูมังงะใช่ไหมน้องเป็นคนชอบดูมังงะอ่านหนังสือมังงะมาก
อืมชอบชอบ อืมใช่ชอบอ่าน
นี่หลายคนยังไม่รู้เลยนะอ่ะเริ่มเป็นคำถามเฮียเลยแล้วกันเพราะยังไม่รู้เหมือนกันมังงะเรื่องไหนที่หนูนิวชอบมากที่สุดและอยากสะสม
เลยเหรอ
หนูนิว
ตัวละครนั้นไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรือว่าโมเดลหรือว่าตุ๊กตาใดๆ มันต้องมีเรื่องที่ชอบมากที่สุดแล้วก็ขอชื่อด้วย
จริงๆผมก็ชอบหลายเรื่องแต่ว่าถ้าเป็นอนิเมะอะผมชอบเรื่อง Sword Art Online ครับ Sword Art Online แล้วก็
มีตัวละครใน RV คุ้นอยู่นะ
ถ้าเป็นเรื่องที่ผมดูทั้งอนิเมะแล้วก็อ่านมังงะด้วยก็จะเป็นเรื่องสลามครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลาม
แม็กซ์ลันบอกให้ดูเรื่องนี้
อืม
มีสองซีซั่นใช่ไหมยังไม่ดูเขาบอกว่าดีมาก
ใช่แล้วผมแบบพอดูจบผมก็
เดี๋ยวตาม
เฮ้ย
ไปตามอ่านมังงะไปตามซื้อมังงะ
ไม่ชอบเนี่ยเหรอ จูจูตสึไคเซ็นอะ
ชอบชอบแต่ว่าแต่ว่า
เรื่องนี้ดีมากชอบมาก
แต่ว่าผมชอบชอบสลามด้วย
เดี๋ยวจะดูสลาม
ชอบ
ความรักอ่ะ
มาดูไททันจบแล้วจูจูตสึไคเซ็นจบแล้วเอมอนสไลเยอร์ก็ว่าจะดูแต่ก็ไม่ได้ดู
อืม Demon Slayer ผมก็ชอบเหมือนกันผมดูเยอะมากดูแบบ
อันนี้อนิเมะมังงะไม่ใช่ของหวานเนี่ยไม่ใช่ชอบทุกอย่าง
กินดีกว่าอีกคำหนึ่ง
<sighs>
ที่เจ้าของร้านถามเลยว่ามันมาถ่ายอะไรกันครับอ๋อผมมาถ่าย vlog ธรรมดาครับผมครับผมอยู่ตรง Warehouse 30 นะฮะตรงข้างๆไปรษณีย์บางรักก็ฝากร้านด้วยนะครับแฮมเบอร์เกอร์กับอาหารหลายๆอย่างอร่อยเยอะมาก
อันนี้สีดำครับผม
เดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไร
คือพี่ซีน่าจะมา บ่อยแถวเนี้ย
street art เหรอ ใช่ไหม
street art ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ปกติผ่านๆไม่เคยถ่ายรูปเหมือนกันเดี๋ยวพาน้องไปถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้
อืม
เมื่อกี้เฮียถามว่าถ้าเลือกรูปปั้นได้ไว้ในบ้านจริงๆผมชอบแบบชอบม้านะม้าที่แบบ
แถวนี้นี่คือแบบ อ๋อเขามีร้านขายแบบพวก
ใช่ไหม แล้วชอบขี่ม้าปะ
ยังไม่เคยขี่เลย
ขี่ม้าดีมากแล้วเป็นอะไรที่แบบน้องน่ารักมากม้ามันก็แยกสายพันธุ์แล้วก็ตัวแข็งตัวม้าก็เดินน้ำหนักไม่เท่ากันเวลาศึกษาม้าจริง
ของ
เฮียขี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยครั้งสองครั้ง
อยากลองขี่บ้าง
เดี๋ยวไว้ วันหลังไปขี่กัน
ขี่ม้าเหรอ
ชวนน้องอีกแล้วฮะ
ขี่ม้าสิ ขี่อะไรแล้ว
<laughs>
ให้ไปถ่ายรูปดีกว่า
คำถามแบบไหน แกล้งน้องอะ ตรงมาตรงไอ้นี่แน่เลยตรงกำแพงวอลตรงนั้นยาว
มาตรงนี้แหละเดี๋ยวขอตั้งเฟรมก่อนเดี๋ยวเฮียจะอยู่ตรงกลางนิวก็แบบว่าเดิน
ๆแล้วก็มีแบบบ้านเลขที่หนึ่งเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นโรงแรมเชอราตันเนาะ
สองสามสี่
ตรงข้ามเชอราตันก็บ้านเลข
ไป
ตรงนี้เลยเหรอ
ที่หนึ่ง
โอเคแต๊กแต๊กแต๊กไปนะแป๊บนึงนะมาเลยเดินก้าวขายาว
พี่ซีบีบเก่งนะจริง
3 2 1
หนูถ่ายพี่เขาว่างหรือยังเนี่ย แต่ถ้าพี่ซีเขาดูเหมือนจะชอบถ่ายรูปน้องอะโอ้ feel ดีว่ะแบบ
เมื่อกี้ลองเดินดู <laughs> เฮียบอกว่าเดินเกร็ง
เออหนูดู
เฮียบอกให้เดินแขนยาวขายาวเกร็งเลย
หนูก็
เดินไม่เป็นน่ะ แต่สีเข้า
คุณโทน
กำแพงมาก
ชอบรูปนี้มากเลยไม่ต้องหลายรูปก็ได้ถ้ารูปหนึ่งอยู่ก็
แล้ว พวกเนี้ย
ได้แล้วครับผมเย
อวย
เย
อว้
้
เฮียถ่ายเร็วมากถ่าย
ยอีกแล้วอ่ะ
อยากเห็นเราถ่ายไม่เราก็ถ่ายสวยเป็นมุมมองภาพ
สวยด้วย แล้วโอ้ยผมถ่ายไม่เป็นน่ะ
ไม่เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆไง
ใช่เฮียต้องสอนเดี๋ยวนั่นแหละลืมเลย
คิดคำถามออกยัง ลืมเลยมาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาโนนิวพาเฮียไปถ่ายรูปแล้ว
ตามเดี๋ยวโผล่ไปตรงนู้นเลยดีกว่าต่อไปเป็นที่ของผมแล้วไปดีกว่า
น้องเปลี่ยนที่เหรอ
เฮ้ยมันซื้ออะไรกันอ่ะแป๊บนึงนะครับหนึ่งสองสาม
ริมน้ำปะ
ไหนดูซิ
ว่า
เฮ้ย
แน่นอนก็สวยนะได้ถ่ายดีถ่ายดีกว่าที่คิด <laughs>
<laughs>
ไปกับเรือกันลองเหมือนเราอยู่พัทยา
อวดนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าสวยไหม
มันเป็นมุมที่มันดีอยู่นะ
อืม
ขอใกล้ๆ <laughs> กินเยอะปากแห้งแล้วเนี่ย
อืม อ๋อ
มา
เออ
คนเยอะ
คนถ้าคนไม่เยอะล่ะถ้าไม่มีคนล่ะ
เฮ้ย สวยจัดไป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 
เอ้า
ไป
ทำไมเอา
สวยสวยเก็บไว้ไงสวยจริง
เฮีย ให้ผมเหรอ
ไปล็อกสามล็อกสามเราค่อยถ่ายให้เฮียขอถ่ายให้เล่นๆ
โอ้เฮียแบบ
feeling แบบมาทะเล chill บรรยากาศอยู่ริมทะเลแบบ เย็นๆขวาสะขยับให้ไปเสาแรก
โอ้ยน้องแต่งตัวน่ารักมากโอ้ยดี
ดีสบายกว่านี้สบายกว่านี้ลงน้ำจ้า
ดี
ติดตีมละอยากถ่ายใช่
ดี
สรุปเฮียถ่ายให้ผมเฉยเลยพาผมมาแล้ว
เมื่อกี้เราได้ไอคอนไปแล้วนิวถ่ายไอคอนไปแล้วใช่ไหมหรือว่าจะย้าย
ใช่แต่กูย้ายเลยเนาะแต่อยากให้เฮียถ่ายตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นแบบโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ลงไปในน้ำไหมล่ะ เรือ
ชน ไม่ชน
เราดูพลังหยุดเรือ
สรุปคนขับเรืองงทำอะไร
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออคนขับเรืออยู่นะ
เอ้ย
พี่ซีเป็นคนตลกอ่ะ
ผมหนีได้ไหมเขินอยู่นะ แต่ลองถ่ายเฉียงๆอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอุ้ยแช่
กล้องดี
ต้องถ่ายผมนะครับเอาแค่เสียงพอนะฮะไม่เป็นไรครับ
เราก็ต้องให้นิดนึง มองนี่สิ
อ้าว เมื่อกี้เขาตรงนู้น
อันนี้กล้องวิดีโอ
ก็ลืมเลย วิดีโอ
น่ารักอ่ะ
มาท่าประจำเดทแรกก็เป็นท่าที่ไม่เคยทำท่านี้แล้วกันไม่เคยทำอันนี้คือท่าประจำเดทแรกนะฮะทุกเดทเราจะมีท่าประจำ
ผมปวดหัวกับพี่ซีจริงๆเลยครับ
อ่ะแล้วพี่เอาไม่ถ่ายเหรอ
แล้วกูจะถ่ายยังไง
ไม่เอา
หนึ่งสอง
เมื่อกี้ท่าประจำเดทไปเรียบร้อยแล้วแฟชั่น
ซ้อมไว้ลูกเดี๋ยวดังก็เดี๋ยวแบบพอซีรีส์มาจะได้เริ่มไปถ่าย magazine อะไรแบบนิตยสารอะไรมากขึ้นเนาะ
น่ารัก มันไม่ได้เป็นคนน่ารักกัน
ถ้าเฮียไม่น่ารักแล้วใครจะน่ารักอีก
โอ้โห
แล้วนิวกับเฮียใครน่ารักกัน
นิวอยู่แล้ว ใช่อยู่
เฮ้ยผมนี่มองบนเลยครับ
อย่าพูดถึงอายุสิ
เป็นท่าไหนฮะความเป็นซีนุนิว
ก็เมื่อกี้ที่ดูมาก็คือZeeNuNew หมดนะครับ
ขอเป็นคู่รักครับ
ขำพี่ออฟอะตอนนี้
เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้แฟนคลับเข้าสิงเข้าใจไหมจริงๆก็ไม่ ship หรอกคู่เนี้ยเอาจริง
เป็นทุกอย่างแล้วพี่ยอม
เนาะไม่น่า ship หรอกจริงอยากให้แฟนคลับ
เป็นทุกอย่าง ไม่เป็นไร
ship หรือเปล่าพูดตรงนี้
ชิปแปลว่าอะไรอะเรือ
ship ไม่ ship เขาเหมือนประมาณว่าแบบเขาจิ้นพวกเราอยากให้เขาจิ้นไม่อยาก
ไม่จริงๆอะคำว่าจี้น่ารักแต่เรารู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่า happy มีความสุขไปกับเราก็อยู่ด้วยกันไปนานๆมีความสุขด้วยกันไปเราด้วยเหมือนกันถ้ามีความสุขกับเฮียก็อยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่กันไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนแบบรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นเราอยู่ด้วยกันหรือว่าทำอะไรด้วยกันหรือว่าเล่นอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าทุกคน happy เราก็ happy อยู่แล้ว
ใช่
ก็สรุปให้จิ้นครับ
<laughs>
จิ้นจิ้น
ไม่ต้องให้จิ้นเขาก็จิ้นกันอยู่แล้วค่ะเฮีย
บอกแล้วฮะเฮียไม่ได้คลั่งรักแต่หนูว่าคลั่งรักเฮีย
เฮียนั่นแหละ
มาปิดคลิปดีกว่ามา
ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ปิดคลิปอะไรน้อง
เอาไปเลยเหรอ
น้องถ่ายแบบ
ไปเลยเหรอ
ได้โลเดียวอยู่เรามาแบบเรียวๆแต่เรารู้สึกดีนะที่เราได้แสงเย็นแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ภาพบรรยากาศนี้
ใช่แล้ว ว่าจะได้มาถ่ายไอคอนด้วย
จริงๆเรารู้สึกว่าไปรษณีย์บางรักมันแบบติดท่าเรือก็จริงแต่ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งที่ตรงข้ามกับไอคอนเลย
ไม่รู้รู้สึกดีกว่าได้ไป
ได้ไปตรงนู้นอีก
ใช่
ถามคนละสองคำถามที่อยากรู้มา
ใช่
เฮียถามไปแล้วสองหนูถามไปหนึ่งเอาที่ไม่เคยถามง่ายๆก็ได้แต่ที่ไม่เคยถามกัน
ถามไปหนึ่ง อั นนี้ก็ไม่เคยถามอยากรู้ว่าแบบเมื่อกี้พูดถึงการ์ตูนแล้วผมก็บอกว่าการ์ตูนที่ผมชอบแบบมันมีแบบไปทำเป็นหนังฉายในโรงด้วยก็อยากรู้ว่าแบบเฮียชอบดูหนังในโรงหรือว่าชอบแบบ ดูอยู่ที่บ้าน
ปูคำถามได้นานมาก
ดูในโรงความอรรถรสในการดูในโรงมันเยอะกว่าอยู่แล้วอะ
ก็จริง
จอใหญ่เสียงหรือว่าความคมชัดหรืออะไรเงี้ย
แบบว่าถ้าว่างๆก็แบบ
ได้ ไม่ได้ดูหลายเรื่องเลยตอนเนี้ย
อยาก ไปดูหนังกับไม่เอาผมไม่ชอบดูหนังผีอะเวลาผมดูหนังผีก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบแอบดูนิดนึงนั่นแหละที่ผมถามนี้ก็เพราะว่า
หนังผี
ก็อยากชวนเฮียไปดูหนัง
ถ้าเฮียชอบดูหนังในโรงก็อาจจะมีสักวันหนึ่งที่
ใช่เราไปดูกัน
ไปดูหนังด้วย
นี่เขาถามไปเดี๋ยวระหว่างนี้เราถ่ายรูปให้
แต่ดูระหว่างนี้คำถามก็คือเฮียชอบให้ผมทำหน้าแบบไหนทำหน้าแบบอยู่เฉยๆแบบ หรือว่าแบบทำหน้าน่ารักน่ารักยิ้ม
น่ารักน่ารัก
ใช่ก็เคยเห็นมาทุกหน้าแล้วก็พูดโดยรวมแล้วกันก็หน้าอะไรที่มีความสุข เพราะว่าถ้าหน้าเครียดก็จะตีนกาขึ้นเร็วเหมือนเฮียไอ้เนี่ยก็มีความสุขอยู่
ก็น่าจะแหละ เนี่ยอันเนี้ยใช่หน้าแบบนี้แหละมีความสุข
ก็ยิ้มแบบ งั้นคำถามของเฮียตั้งแต่รู้จักกันมาอาจจะจำไม่ได้วันแรกจนถึงวันเนี้ยที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยด้วยกันตอนนี้มีความรู้สึกอะไรอยู่
ต้องให้รู้สึกอะไรอ่ะ
แวบแรกที่ขึ้นหัวมา3 2พูด
เมื่อกี้แบบตั้งแต่ที่เฮียพูดมาเมื่อกี้คำแว็บแรกขึ้นมาก็คือแบบรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะมากๆเมื่อกี้แว็บแรกที่ขึ้นมาคือคำนี้เลยคือตั้งแต่วันแรกอ่ะใช่
น่าจะใช่นิ่ง
เพราะวันแรกอะผมอะเกรงกับเฮียมากจนถึงวันนี้รู้สึกว่าแบบมันชิลไปแล้วอะมันแบบมันสบายใจมากๆแล้วที่อยู่กับเฮีย
หรือว่าเราเป็นเพราะว่าสอบ NC มา
มีส่วนเหมือนกันใช่มีส่วน
เดี๋ยวพี่เอ็นซี
นั่นแหละครับ happy ด้วยที่เห็นแบบเฮียก็สบายใจเหมือนกัน
เอ้ ยน่ารักอ่ะ
เฮียพูดเมื่อไหร่เคยบอกเสมอ
นะ
นี่คือเป็นคนแรกเลยที่เราแบบว่าพูดเต็มปากพูดออกสื่อด้วยพูดกับทุกสื่อเลยว่าน้องเป็นคนที่ไม่มีพิษภัยอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วเป็นคนที่แบบชิลๆ ก็ยืนยันว่าเป็นคำพูดนั้นเหมือนเดิมไม่ได้ตอบให้จิ้นหรือตอบให้แบบมาชิปอะไรเลยแค่เรารู้สึกว่าเราได้รับในสิ่งที่น้องเป็นก็ให้เป็นตัวเองมีเครียดบ้างสุขบ้างเป็นเรื่องปกติในธรรมดาของชีวิตของเราก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้วก็ให้กำลังใจกันไปเพราะกำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็ขอบคุณมากๆที่เป็นเฮียเป็นหนึ่งในความสุขในคนรอบข้าง
พี่ซี
ที่สบายใจ
เฮียเหมือนกัน ขอบคุณเฮียเหมือนกันที่แบบที่ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสบายใจของเฮีย
ใช่แต่บางเรื่องถ้าเราแบบรู้สึกเหนื่อยหรืออะไรก็ปรึกษาได้เพราะเนี่ย
ดีจังเลยอ่ะ
เริ่มรู้จักกันมารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่เก็บอารมณ์แล้วก็เคลียร์ตัวเองแล้วก็ happy ได้ขึ้นมาด้วยตัวเองเหมือนกันก็เลยแค่จะบอกว่าอะไรที่เหนื่อยหรือว่าเบื่อหรือว่ารู้สึกว่ามีอะไรแบบว่าอยากปรึกษาก็คุยได้
ก็ ใช่
โอ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกั้บตัวเฮียเอง
ยดีอ่
พูดจริงเพราะว่าเห็นเก็บความรู้สึกมาหลายรอบชอบไปถามคนนู้นคนนี้ไม่ถามเฮีย
เก็บ เอาก็ไม่รู้ว่า
โตแล้วนะ
ก็เขาเค
ไปแล้วเดี๋ยว
ไงเฮียเข้าใจไหมคือน้องเขาเคเฮียไง
เดี๋ยวโตขึ้นแล้วก็อายุมากขึ้นมันก็จะเรียนรู้ประสบการณ์ไปเอง อยู่กับคนที่มีประสบการณ์ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่
ก็อยากให้น้องอยู่เฮียว่านั้น
ๆก่อนที่
กดที่
ครับ วันนี้ happy มากเลย
อะไร โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็มาปิดคลิปกันดีกว่า ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มาดู vlog ของเรา vlog ZeeNuNew นะฮะกับ
ใช่
vlog EP แรกของพวกเราที่อาจจะมีแบบ
vlog แรกเลย มีแบบ
เรารู้สึกว่าบางอย่างไม่ต้องแบบ พูดว่าไปนู่นไปนี่แบบเซตหรืออะไรที่เป็นแบบเป็นรายการเราแบบ
ไม่ต้องแบบ เหมือน plan มาชอบแบบเอา
ไป
มัน
real ๆอย่างนี้แหละครับผมว่า
ทำ
อาจจะมีแบบว่าคุยไปเรื่อยบ้างเรียวๆบ้างแบบ
ฟัง
มีแบบทั้งเสียง
ฟังเสียงเรือ
รายการบ้างอะไรเงี้ยเราก็คุยกัน
ฟังเสียงเรือบ้างอย่างเงี้ย
ผสมผสานกันไป เสียงดังนะครับผม ก็
เรียว
รอแป๊บนึงนะฮะ
ไม่พูดได้พี่แต่ดังเอาได้เอา
พูดได้แต่พูดดังกว่านี้
พูดดังพูดดัง
พูดดังพูดดัง
ใช่พูดดังเอ้ย
ชี้เขาบอกว่า อะไร พูดปิดรายการอีกรอบ
หรือว่าเราต้องไปพูดตรงนี้ไหม
โอเคพูดตรงไหนอ่ะได้ยินไหมชัดไหมฮะพูดดังไหมพอใจไหม
โอเคไหมครับดังพอหรือยังเอ่ย
เออเกลียด
ได้ถ้าพูดตรงนั้นคือหน้าเราบวมมัน
ไม่เอา
ติดเฟรมเลยนะ
ลำนู้นไปลำนี้มา
ก็อยู่ท่าน้ำเวลานี้อะ
ลำไทยเก๊ก
กลับมาปิดคลิปก่อนครับ
ครับ มาปิดคลิปครับผมเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับก็เราตั้งใจทำ
ใช่
vlog นี้ขึ้นมานะครับเพื่อตัวเราเองที่จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นแฟนคลับZeeNuNew ได้ดูแล้วก็มีความสุขไป
ได้
น่ารักอ่ะ
กับเรามันอาจจะมีแบบดิบบ้างเลียวบ้างแล้วก็ผสมรายการนิดนึงบ้าง
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามีความสุข happy มากๆ
แต่ใดๆก็คือไม่มีสาระ ใช่มีความสุขเรารู้สึกว่าเราทำคลิปแบบไทยแบบว่าถ้าเรา happy แล้วไงเราก็จะมอบความสุขให้กับคนที่ดูได้มาดูรูปกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ทุกคน ผมก็รอดูเหมือนกัน <laughs> ว่าผมถ่ายมาเป็นยังไงเนาะ
ใช่เฮียก็ไม่ได้ถ่ายสวยขนาดนั้น
ทำไมจะไม่สวยถ่ายสวยว่าผมถ่ายเยอะเลย
เดี๋ยวก็ ลองเปลี่ยนอันนี้ก็ฝึกเพราะว่าไม่ได้ถ่ายกล้องแบบใหญ่นานมากแล้ว
เสียงเรือ
เอาเลยเอาอีกแล้ว พี่ซีตลกอ่ะ
เราต้องรวมพลังกัน
จะได้ปิดคลิปไหม
ไปแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะ
หยุดเสียงเรือไหม
เหมือน control ได้เลย
เราปิดคลิปปิด เดี๋ยวมาอีกเนี่ยปิดก่อนดีกว่า
ไม่ได้ปิดนะ นับเรือนะตอนนี้ take 3ปิดคลิปอีกรอบ ฝากด้วยครับผม ZeeNuNew Vlog EP แรกเจอกันครับผมขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณนะครั
บัเจอกัน
บ
EP ต่อไปนะครับผมฝากด้วยนะครับคอมเมนต์กันเยอะนะครับผมอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เราก็การคอมเมนต์แล้วไป
EP 2 ใช่เดี๋ยวผมไปตามอ่าน
research เอาใจZeeNuNew
ใช่
นิดนึงก็แล้วกันนะครับบรรยากาศมันได้นะครับผมสวยมากนะครับผมก็
ใช่แล้วข้างหลังสวยมาก
ถือโอกาสนี้เป็นคลิปที่ Happy New Year 2022 ด้ว่ย
ใช ก็ไหนๆก็ปี 2022 แล้วนะครับก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ปีนี้ทุกคนมีความสุข
ขอให้เป็นปีที่ดีของทั้งสองคนเช่นเดียวกัน
ทั้งปีเลยแล้วก็มีความสุขไปกับZeeNuNewด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะแล้วก็
น่ารัก
ครับแล้วก็
ฝาก support พวกเราZeeNuNewด้วยนะครับผมก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วก็ฝากนิ่งเฮีย
น่ารักอ่ะ
นี่
The Series
ใช่ครับ
ด้วยนะครับผมเป็นเรื่องนึงที่ทุกคนตั้งใจทำมากๆเพราะ กัน แล้วเจอกันครับฝากด้วยครับจบไปด้วยเสียงเรือครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โดดปิดคลิปไหม
โดดปิดคลิปเหรอ โดดนี้
โดด
โดดปิดคลิปไปเจอกันครับ
ได้
See you
Yes.
เอาตามมาทำไมอ่ะ
เอ้ย
ไปเด้อบ๊ายบาย
เอาเลยเจอกัน
บ๊ายบาย
เออน่ารัก อืมอืมดูรูปดิโอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ย ดี ดีเด็ดมากเด็ดดี อืม อุ้ย จบแล้วอ่ะคือแบบโอ้ยแป๊บเดียวเองคือแบบน้องน่ารักมากน่ารักทั้งสองคนเลยอ่ะแบบ ปีขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับน้องทั้งสองคนนะคะแบบรอติดตามอยู่เนอะ ผมว่าแบบซีรีส์นิ่งเฮียจะแบบดังๆปังๆเลยนะทุกคนเราแบบดูตัวอย่างแล้วเรามั่นใจว่ามันต้องดีทุกคนมันต้องดีมากๆแน่ๆนะคะก็อ่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเรียกันใหม่นะคะบ๊ายบาย